สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ห้องอัดพี่คมนะครับ Final Studio นะครับ
ลองทำให้ใหม่อีกที
นั้นยังมี
เนี่ยมาวนคำนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ข้างในนั้นยังมี
จบคำค้างใจ
ที่ข้างในนั้นยังมีคนอื่นอีกข้าง
แล้วก็ จบบทนี้ไปใช่ไหม
ใจ เออแล้วก็จบมือ
อ่าใช่ใช้ได้ใช้ได้
ใช่
ได้เลยแหละ
ถ้าจะเอาแบบละครนะ
ได้ feel เลยแหละ
เต้น
ต้องจบอย่างนี้แต่ว่าคอร์ดอะมันไม่ได้จบ
โอ้ใช
ก็ไปแก้ก็ไปแก้ต้องไปแก้แก้ได้หรือเปล่า
่ใช่ ใช่พอมันจบแบบ
คอร์ดมันจบคนละแบบ
จบ มันจบเท่อยู่ <laughs> ไม่จบครบนั่นไง
แต่ถ้าเอาแบบละครเลยเนี่ยแบบ ขายเลย
อ่า
ก็ต้องแบบเนี้ยสูตรนี้เลย ไม่งั้นก็ ตัดทิ้งตัดทิ้งคือหมายว่า ลืมไปที่เราบอกซะแล้วก็ทำของเราไป
มันก็ดีนะพี่แต่ว่ามันแค่
พี่เปิดดนตรีให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราดูลองดูเต้นดูดีไซน์ดู
เรื่องของคิดก่อนยังไม่ได้หรอกพี่แต่ว่าแค่นึกไม่ออกแล้ว
ใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อครั้งในนั้นยังมีคนอื่นค้างใจ
จากในนั้นจะมีคนอื่น จากในฉันจะดีแต่ตื่นต
ใช่
เมื่อกี้จะร้องอะไรนะ
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย
เมื่อกี้จะร้องอะไรนะ
ไม่ไกลเกินกว่านี้ ให้ฉันเบียดเข้าไป คงทำไม่ไหวเมื่อใจเธอยังมีเขาครองยังเป็นเจ้าของในทุกห้องใจอยู่แล้ว ถ้าใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้รับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมค้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืน เก็บเอาทั้ หัวใจกลับคืนเมื่อข้างในนั้นยังมีคนอื่นค้างใจ
อ้าวไม่จบ
เอ้ย
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่
ไม่จบเฉย
ได้อยู่แต่มัน
ได้อยู่นั่นแหละ
เรา
มันค้างๆอย่างนี้แหละ
นี่ลืมแล้วด้วยนะเมื่อกี้แล้ว
เอออัดไปแล้วอัดไปแล้ว
ได้อยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่
การเฟดจบอ่ะเนี่ยมันจะแบบจะจบแล้วอ่ะมันแข็งแรงไปนิดนึง
อ่าอ่า ใช่ค่ะ เข้าใจค่ะรู้สึกเหมือนกัน
อ่ะ เออไป
อีกทีนะคะ
อีกทีหนึ่ง
อันนี้นะ
ลมๆหน่อย
เทสุดท้ายเทสุดท้ายเทสุดท้าย
ใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อครั้งในนั้นยังมีคนใจเธอยังไม่ว่างใจ ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมค้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อครั้งในนั้นยังมีคนอื่นค้างใจ
มันดู
มันดูเป็นประโยคเดียวกันเกินไปอ่ะ อันน่าจะไป อะไรได้ปะ ตอนจบอ่ะอันตอนจบอ่ะ มัน
No, no.
เดี๋ยวนะยังไม่ได้ยินพี่พูดอะค่ะ
ได้ยินปะ
แล้วก็เอ๊ะทำไมพี่เงียบกันจังเลย
ได้ยิน มันพี่รู้สึกว่าประโยคมันเหมือนกันเกินไป no จบก็ no มันเหมือนกันอ่ะอยากให้แบบ no แล้วก็ no อะไรก็ได้เป็นประมาณนี้ใช่ป่ะให้มันเปลี่ยนให้มันเปลี่ยน
อ๋อ ให้มันลงใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่ใช่
No, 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 no.
คืออันเจียมประโยคมันแบบเหมือนกันเกินอะโน้ตมันแบบ no แล้วก็ no อีก
ตัวแรกสวยตัวที่สองเปลี่ยน
เออเป็นที่สองก็ได้ no
ตัวแรกสวยแล้วเปลี่ยนตัวที่สอง
กำลังคิดอยู่ค่ะ
เอออ่ะ
มันเหมือนเดิมกัน
ใช้สมาธิ
จริงๆนี่มันก็เกือบจะเป็นละครได้นะจริงๆถ้ามันจะจบอย่างเงี้ย
นั้นยังมีคน
นี่จะแบบ feel ละครเลยนะ
ค้างใจ
โอ้โห แล้วก็มาวนที่ไอ้นี่
หัวใจกลับคืนเมื่อครั้งนี้นั้นยังมีคนอื่นค้างใจ
เออมันต้องมีด้วยมีด้วยต้องมีด้วยต้องมีด้วยแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวหาเอา
แน่
กำลังจะบอกพอดีเลยโอ้โห
เอออัน
ต้องมีต้องมี
อันหลังอ่ะโอเคนะ
ให้ฉันเบียดเข้าไป คงทำไม่ไหวเมื่อใจเธอยังมีเขา ครองยังเป็นเจ้าของอยู่ทุกห้องใจอยู่แล้ว เธอใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างก็จะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมค้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อครั้งนี้นั้นยังมีคนอื่นค้าง
นอกจาก น้องเต้นแล้วก็วันนี้มีน้องอิงฟ้ามาด้วยนะครับวันนี้ก็มาอัด demo ด้วยนะครับ ครับ
<laughs> ขอผู้จัดการผม
เก็บบรรยากาศห้องอัดหน่อยนะครับ บรรยากาศ
โอเคนั่งดูก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ขอจะทำงาน
อะไรคะพี่ ลองซ้อมอีกก็ได้ค่ะพี่อีกสักสองสามรอบน่าจะ ได้ ค่ะเอาเสียงดนตรีขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ <sighs> สู้
แบกความพยายามมาจนสุดทางก็คงต้องพอสักที จะลองสักกี่ทีก็ไม่มีวิธีชนะเขา ทั้งที่ตรงนี้ก็มีเพียงแค่เราแต่เธอไม่เคยลืมคนเก่า ไอ้คำว่าเรา คงไปไม่ไกลเกินกว่านี้ ให้ฉันเบียดเข้าไป คงทำไม่ไหวเมื่อใจเธอยังมีเขาครองยังเป็นเจ้าของอยู่ทุกห้องใจอยู่แล้ว ถ้าใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมข้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืน เก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อข้างในนั้นยังมีคนอื่นข้างใจ เราของเขาทุกที ก็เพิ่งได้เข้าใจว่าคำว่ายากไปที่แท้มันเป็นแบบนี้ เมื่อเธอยังมีอีกคนที่ค้างในใจ ให้ฉันเบียดเข้าไป คงทำไม่ไหวเมื่อใจเธอยังมีเขาครองยังเป็นเจ้าของในทุกห้องใจอยู่แล้ว ถ้าใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร เมื่อรู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมข้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บเอาทั้งหัวใจกลับคืนเมื่อทางนี้ยังมีคนอื่นข้างใจ อยู่ที่เดิมๆ ข้างในนั้นยังมี ถ้าใจเธอยังไม่ว่างก็ไม่ควรจะเปิดรับใคร รู้ตัวดีว่ายังไม่เคลียร์ก็ไม่ควรเปิดรับให้ฉันเข้าไปเธอยังไม่ว่างยังมีคนเดิมค้างใจ จะให้ฉันยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนเก็บมาทั้งหัวใจหลับคืนข้างในนั้นยังมีคนอื่นค้างใจ ก็ค่อยๆมานะเสียงนะ
อือฮึอืม
บอกแล้วรอบที่สามที่สี่เนี่ย ลื่นเลยแหละ
ค่ะลื่นลื่นลม
หมดกัน
โอ้ ขอฉีดอันนี้อีกที คือตอนแรกเต้ก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าหมอบอกแฟนไว้ ว่าคนไข้อาจจะแบบขี้ลืมมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ
อืม
บ้าบอพูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้กำลังจะทำอะไรจะอัดเพลงซิงเกิลใช่
กำลังจะ อัดเพลงซิงเกิลของเต้นนะคะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ไม่บอกค่ะ ติดตามเอาเองนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นการ spoil
ยิงอะค่ะยิง ยิงอะค่ะยิง
โอเคป่ะเราข้างนอก
อ่ะเราไปข้างนอกนะอัดจริงแล้วนะครับ
ครับผม สู้ตายครับ
ครับ สู้ๆลุย
ครับผม อะไรคะวันนี้
มืออาชีพอยู่แล้ว
นอนหลับอ้าปากอะพี่บ้าบออะ
อืม ไม่ปิดไหม
ลืมหยิบ iPad มาไม่เป็นไรโทรศัพท์ก็ได้
ครับเดี๋ยวเตรียมเข้า อัดนะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้นั่นขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมพี่
ได้ครับ
อยู่ตรงไหนอะคะ